ศิษย์เก่าโรงเรียนเกาะสมุย รวมพลังทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่ออนาคตการศึกษาไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศิษย์เก่าโรงเรียนเกาะสมุย รวมพลังนำพุ่มผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนเกาะสมุย โดยมีนายบัญญัติพูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ได้ให้การต้อนรับ พร้อมตั้งขบวนแห่พุ่มผ้าป่าจากศิษย์เก่าทุกสาขาอาชีพ ได้ร่วมกันบริจาคสำหรับการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษานำโดยพลโทเทียนพงษ์เมืองพรหมผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินงานทอดผ้าป่าสามัคคีการศึกษานายอำนาจโชติช่วงประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเกาะสมุยนอกจากนี้ยังมีศิษย์เก่ารุ่นต่างๆเข้าร่วมพิธีโดยในพิธีจัดให้มีพิธีทางศาสนาและพิธีสักการะบูรพาจารย์ให้กับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูที่ได้ล่วงลับไปแล้ว การทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาครั้งนี้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ฐานะทางบ้านยากจนจำนวน เจ็ด คน สำหรับรายได้จากการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษามีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาโรงเรียนด้วยการจัดซื้อสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยรายได้บางส่วนโรงเรียนเกาะสมุยจะนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดให้การทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ ปัจจุบันโรงเรียนเกาะสมุยมีนักเรียนชายหญิงจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คนทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก และที่ผ่านมานักเรียนที่จบการศึกษาได้ไปศึกษาต่อในสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงของประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งบุคลากรดังกล่าวได้มีการกลับมาพัฒนาประเทศและเกาะสมุย ประวัติโรงเรียนเกาะสมุยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ใช้อาคารเรียนนักธรรมวัดศรีทวีป หมู่ ห้า ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย โดยมีนายเสงี่ยมขารักเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ และมีพระครูสุวัฒน์ธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีทวีป เป็นผู้อุปการะ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ได้ทำการย้ายโรงเรียนเกาะสมุยมาอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลิปะน้อย อำเภอเกาะสมุย โดยมีผู้บริจาคที่ดินสร้างโรงเรียนจำนวน สี่สิบสอง ไร่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนเกาะสมุย เปิดการเรียนการสอนมาแล้ว หกสิบแปด ปี มีผู้บริหารมาแล้ว สิบสี่ คน โดยขณะนี้นายบัญญัติพูลผล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสมุยคนปัจจุบัน สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช